กรณีในโลกโซเชียลตอนนี้มีกระแสนะคะสำหรับกระแสคนที่ออกมาตามหาคนที่ไม่ใส่ชุดดำมีกระแสแอนตี้การหาการล่าแม่มดซึ่งผู้ที่มาโพสต์เรื่องนี้หนึ่งคนก็คือนางสาวแพทองธารชินวัตรหรือว่าอุ๊งอิ๊งค่ะเรื่องนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ได้ไปโพสต์ข้อความโต้ตอบด้วยบัญชีผู้ใช้ Instagram ส่วนพระองค์เห็นด้วยกับการที่ไม่ควรไปตำหนิผู้ที่ไม่แต่งกายใส่ชุดดำค่ะ เมื่อวานนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งลูกสาวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ผ่าน Instagram ส่วนตัวซึ่งเขียนข้อความว่าอย่าไปว่าคนที่เขาไม่ใส่ชุดไว้ทุกข์เพราะเขาอาจจะไม่มีจริงๆก็ได้ อย่าไปด่าคนที่เขาไม่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นขาวดำ ความจงรักภักดีของเขาอาจแสดงออกด้านอื่นก็ได้ อย่าไปเกลียดคนที่เขาลงรูปไปกินไปเที่ยว อาจเป็นวิธีที่ทำให้เขาคลายความโศกเศร้าก็ได้ ทุกชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปเปิดใจให้กว้างอย่ามัวแต่ไปจับผิดคนอื่นค่ะ ซึ่งหลังจากโพสต์ข้อความนี้ไปนะคะก็มีคนเข้ามากดไลค์และก็แสดงความคิดเห็นจำนวนมากรวมไปถึงทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีได้ทรงใช้ Instagram ส่วนพระองค์เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยว่า เห็นด้วยนะบางทีเราอาจต้องผ่อนทุกข์ในใจเราบ้างไม่งั้นก็คงทนไม่ไหว ขณะที่นางสาวแพทองธารก็ได้เข้ามาตอบกลับค่ะบอกว่าขอถวายกำลังใจให้กับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาโดยก็มีผู้คนในสังคมออนไลน์อีกจำนวนมากเข้ามาถวายกำลังใจให้เช่นเดียวกันนะคะ